ห้องนี้ละครู
ห้องนี้เหรอ ไป เอาเงินไปไถ่ตัวเจี๊ยบออกมาเร็ว อืม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
เราก็มาตามนัดนะครู
อืมเอาไงอ่ะไปไหมกลับไหม
มันแปลกๆนะครู ถ้าเสี่ยตีอยากได้เงินเราจริงๆ ทำไมไม่อยู่รอทั้งๆที่เราก็มาตามนัด
ก็จริงนะ แต่เสียตีเนี่ยอยากเจอฝนมากๆเลยนะ แทนที่จะอยู่รอนะ เอ๊ะแต่กลับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ดูมันผิดปกติยังไงไม่รู้นะเนี่ย เอาไงดี
กลับดีกว่าครู
กลับอ่ะ ได้ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายไปลงไปแล้วไปเลย หยุดหยุด ฝนฝนฝน ฝน ไม่ต้องตามไป มีคนจงใจ หลอกให้เราให้มาที่นี่จริงๆด้วย
ทำไงดีอะครู
<laughs> ทำงานได้ดีมาก เดี๋ยวเสี่ยตบรางวัลให้
เสี่ยครับ เสี่ยอย่าลืมค่าจ้างเสี่ยตีด้วยนะครับ มันเนี่ย ทำตามแผนเราทุกอย่าง
ไม่มีปัญหา จัดการเรียบร้อย
ว่าแต่ เสี่ยเอารูปครูแสงกับ ฝนไปทำอะไรเหรอครับ
มามานี่ใกล้ๆ
โหเสี่ย สุดยอด
เสี่ยรับรองเลยว่า เร็วๆนี้ วงการเพลงลูกทุ่ง จะต้องมีข่าวดังระเบิดแน่ๆ
เฮ้ยใคร
พี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ
ไอ้เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ ฝนเองฝนเอง
ไอ้เจี๊ยบ เป็นไรเจี๊ยบ
พวกเรารีบออกจากที่นี่ก่อนนะครับ
ไปเร็วจะไปไหนเล่านี่บ้านเรา
ไปไหน
อุ้ยเฮ้ย ใครทำอะไรมึงเนี่ยฮะ
ไอ้เสี่ยตีมันจับฉันไปที่ไหนก็ไม่รู้อะแล้วมันก็ถีบฉันลงจากรถตู้จ้ะ
ไอเสี่ยตีมันให้ฉันเอาเงินไปไถ่ตัวพี่ออกมาแล้วมันก็สับขาหลอกฉันพี่รู้ไหมว่ามันวางแผนจะทำอะไรอะ
ครูครับ ไอ้เสี่ยตีอ่ะมันพาผมไปไหนก็ไม่รู้ครับแล้วอยู่ดีๆมันก็เอาผมมาทิ้งไว้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก งั้นเองสองคนไปพักผ่อนก่อนเลยไป
ขอบคุณครับครู
โอเค
นี่ ฉันกับครูอะโดนต้มจนเปื่อยเลยไม่รู้ว่าคนที่หลอกพวกเราไปเนี่ย วางแผนจะทำอะไรกันแน่
ผมรู้
พวกเราก็รู้
มันต้องจิตใจสกปรกแค่ไหน ถึงสร้างเรื่องโจมตีได้ขนาดนี้
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใจเย็นๆนะฝน ตั้งสติก่อน ยังไงความจริงก็คือความจริง เราต้องหาตัวไอ้คนที่ทำผิดแบบนี้มาลงโทษให้ได้
เออแล้ว เรไรหายไปไหนน่ะ อืม นั่นสิ